Krisana ทัวร์ยกล้อพาไปเยี่ยมชมกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มที่สุด Amazing อีกแห่งหนึ่งในเมืองไทย เพราะที่นี่ดำเนินงานและให้บริการโดยคนพิการครับ อ่าเขาทำได้อย่างไร บริการดีแถมอร่อยเนียบอีกต่างหาก ต้องบุกไปพิสูจน์กันที่ ยิ้มสู้คาเฟ่ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่มีอารยสถาปัตย์รองรับคนทั้งมวลในซอยอรุณอมรินทร์ สามสิบเก้า ครับ
คือเราตั้งใจทำที่นี่เป็นที่ฝึกอาชีพคนพิการ แล้วเราก็จะมีคนพิการมาฝึกอาชีพเรื่องอาหารและกาแฟที่นี่เป็นระยะระยะ เรามีความเชื่อเหมือนโลกตะวันตก คืออาจารย์พบว่าโลกตะวันตกเนี่ยโดยเฉพาะที่อเมริกา คนตาบอดเนี่ยประกอบอาชีพร้านอาหารและกาแฟเนี่ยมากที่สุด เนื่องจากว่าเขาได้ที่ขายฟรีจากรัฐที่ของรัฐบาลที่ไหนก็ตามเนี่ยคนตาบอดสามารถที่จะไปขอขายอาหารและกาแฟได้นะมันก็เลยเป็นงานที่คนตาบอดนิยมทำมาก เราก็เลยมองว่าในเมื่อเมืองนอกคนตาบอดก็ยังนิยมทำเรื่องอาหารและกาแฟขายแสดงว่ามันต้องขายดีอ่ะเราก็เลยว่าเอองั้นเราทำเป็นที่ฝึกอาชีพขายอาหารและกาแฟให้เด็กดีกว่า พอเราฝึกเสร็จนะถ้าเราโชคดีนะเราก็จะหามหาวิทยาลัยไปขายตอนนี้เราได้พระจอมเกล้าพระนครเหนือแล้วก็ธรรมศาสตร์เราก็พยายามจะหามหาวิทยาลัยอื่นคือที่ไหนที่มันมีคนประมาณสักร้อยคนขึ้นไปเนี่ยถ้าเราเปิดร้านอาหารและกาแฟแบบนี้มันจะคุ้ม ก๋วยเตี๋ยวนี้ภรรยาผมไปเรียนมาแล้วก็มาดัดแปลงเป็นสูตรของตัวเองคุณต้องชิมดูเราจะรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่อร่อยขนาดไหนคนติดคนติดการันตีกลุ่มลูกค้าก็ชอบฮะทำขายที่ไหนก็หมดทุกครั้งฮะ สำหรับสถานประกอบการนะฮะเราก็อยากจะเชิญชวนสถานประกอบการให้ใช้มาตราสามสิบสามกับมาตราสามสิบห้าบางครั้งท่านสามารถใช้มาตราสามสิบสามได้โดยที่บวก ซี เอส อาร์ หมายความว่าท่านจ้างแล้วท่านหักค่าใช้จ่ายได้สองเท่าแล้วท่านก็ให้มาทำงานเพื่อสังคมโดยร่วมมือกับทางมูลนิธิได้โดยมูลนิธิจะหาคนทำงานเพื่อสังคมตามศูนย์ฝึกอาชีพของเรา
อยากให้ทุกคนน่ะทั่วโลกทั่วประเทศนะคะมาเยี่ยมชมมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการค่ะมีหลายสาขาแต่อรุณอมรินทร์สามสิบเก้าเปิดทุกวันค่ะมีก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยที่สุดเลยค่ะแล้วก็ขนมอ่ะฝีมือของน้องๆบาริต้าทั้งนั้นแล้วก็เมลอนผักเนี้ยก็ของคนพิการทำทั้งนั้นค่ะ
ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะถ้ามีโอกาสผ่านมาทางเส้นทางโรงพยาบาลศิริราชนะอย่าลืมช่วยแวะร้านกาแฟยิ้มสู้คาเฟ่ของเรานะเพื่อช่วยให้คนหูหนวกนะมีงานทำอย่างยั่งยืนเราเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง สี่โมงเย็น
คุณผู้ชมต้องหาโอกาสไปอุดหนุนและให้กำลังใจทีมงานผู้พิการนักสู้ ผู้ไม่ยอมแพ้ และไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา ที่ร้านยิ้มสู้คาเฟ่สาขาอรุณอมรินทร์ สามสิบเก้า เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หรือ ไลน์ แอดคาเฟ่ยิ้มสู้นะครับผม
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. To all the people, we hope you're amazed by.